ว้าวว้าวอ้าว no ว้าวว้าว Oh my gosh, oh my gosh, oh oh shit, oh shit, oh ยายา นักผจญภัยอย่างเราต้องอัดคลิป สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่าน เกือบพัดครูเมื่อกี้เบไม่กินไปเบผิดมือ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรเอ่ย สิ่งนี้นะครับเป็น โทรโข่งนี่นะครับ สั่งมาจาก TikTok Shop รีวิวดีๆไม่ได้มันต้องรีวิวแบบนี้แหละพี่น้องว้าวได้ดู สามารถใช้ในงานกิจกรรมต่างๆราคาถูกมากนะครับ สั่งจาก TikTok Shop ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท ถูกประมาณใดครับทุกคน ประมาณที่ว่า ราคาเนี่ย เด็กน้อยก็ซื้อกันได้นะ ถูกมากเลยถ้าสามสี่ร้อย แล้วให้ใส่ถ่าน ประมาณแบบใส่ถ่านแล้วต้องถอดทิ้งใส่ใหม่ มันไม่เสียเวลาช้าหรอกครับแต่ว่ามัน มันเปลือง มีสายชาร์จพร้อมนะครับ คู่มืออะไรเนี่ยดีทั้งนั้นเนี่ยทุกคนดูสิ นี่ดูครับ สายชาร์จ แล้วก็มีมีที่สายชาร์จนะครับ มารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรก เปิด อ่ะ คือเวลามันจะมีถ่านนี้นะใส่เลย ใส่เลยนะไม่ต้องกังวลว่าต้องซื้อถ่านใหม่อีกแล้วแหละสภาพแบบนี้แล้วให้สายชาร์จมาทำไมนี่ เปิด ที่เพิ่มเสียง โอเค เดี๋ยวเรามาเทสเสียงนะว่าดังขนาดไหน เรา one two three four five six seven eight nine ten ขออนุญาตเทสนะครับทำการรีวิว อ่ะ ดังมาก ไม่แต่กับว่าพูดดังนะ ดังมากนะครับ สองปุ่มที่อยู่ข้างล่างซ้ายขวาก็คือ เบากับดังนะอันนี้ดังอันนี้เบากดได้ถ้าดังแล้วจะมีประมาณนี้คือดังสูงสุดนะครับ แล้วต่อไปเรามารีวิวข้างหลัง ข้างหลังลองกดดูสิ กดประมาณตีเดียวพอนะครับ ก็จะเป็นเพลงประมาณนี้ เป็นเพลงของที่เขาใส่มาแล้วนะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วถ้าเรากดแช่ล่ะ นี่ เอ้า ปิดปือปิดปือปิดปือขู่มือขู่มือ ไม่ต้องการ ปิดอย่างเดียวก็ได้ แค่สมมุติว่าเรากดแช่ไซเรนจะดัง กด มันดังมากนะครับทุกคน ต่อไป เรามารีวิวสองปุ่มนี้กันนะครับ ปุ่มนี้คำว่า play แต่ห้ามก่อน เราลองมากดปุ่มนี้แช่ดูอ๋อไม่ต้องกดแช่นะครับ กดทีเดียว มันจะขึ้นไฟนี้อัด รีวิวลำโพงนะครับทุกคนไม่ใช่ลำโพงนะก็คือโทรโข่ง ราคาถูกนะครับร้อยเก้าสิบสามบาทสั่งจาก TikTok Shop รีวิวตามความจริงข้องเขาเทข้องเขาดีข้องเขาดังโคตรได้ดี หลังจากนั้น กดตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มากดที่คำว่า play คำว่า play นี้นะมันจะทำให้ เรื่องของเขานะครับก็จะขับรถเราก็ไม่ว่าอะไรกด มันจะขึ้นไฟนี้ รีวิวลำโพงนะครับทุกคนไม่ใช่ลำโพงนะก็คือโทรโข่ง ราคาถูกนะครับร้อยเก้าสิบสามบาทสั่งจาก TikTok Shop
เพิ่มเสียงได้
รีวิวตามความจริงก้องเขาเทก้องเขาดีก้องเขาดังโคตรได้ดี เสียงมันวนด้วยนะครับคือเสียงมันจะวนเช่น สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมนายนรัตพลก็แม่งสองดนตรีไทยจะมารีวิวโทรโข่งกัน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ผมนายนรัตพลก็แม่งสองดนตรีไทยจะมารีวิวโทรโข่งกัน สวัสดีครับพี่น้องประชาชน
นะเนี่ย มันจะวนนะครับพี่น้องและสำหรับการรีวิวนี้ก็หกนาทีสมบูรณ์ คู่มือในนี้นะสำหรับคนใช้ไม่เป็นก็อ่านได้เป็นภาษาอังกฤษแต่สำหรับผมนะบางอย่างต้องอ่านแต่สิ่งนี้ไม่ต้องอ่าน
มันจ่ายโคตรง่ายโคตรรวยด้วย
อันนี้ไม่ดังมากนะครับเพราะว่ามันก็ดังนะ ไม่ใช่ไม่ดังมากก็คือว่าลำโพงเนี่ยไอ้โทรโข่งเนี่ยมันดังมากแต่ว่าเนี่ย บ้านผู้คนเนี่ยมันไกลนะกว่าเขาจะได้ยินของเราถ้าเรารีวิวในประมาณในบ้านแบบนี้บ้านติดต่อหลายหลังอาชีพหายเม็ด นะครับมีถุงครอบมาให้เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกันสกปรกนะครับ ของก็ดีผมชอบนะครับที่การรีวิวแบบนี้ที่มันดีนะครับ ทำไมไม่รีวิวที่บ้านล่ะก็รีวิวได้ช่วงผมแกะกล่องนะทุกคนฟังไว้เลยว่าการแกะกล่องนะทุกอย่าง TikTok Shop Lazada Shopee อะไรต่างๆ แอปไหนแอปโดแอปนี้แอปดอสที่เราสั่งกันมาก็ การุณาแกะถ่ายนะครับต้องถ่ายวิดีโอโดยตรงนะครับต้องถ่ายในขณะที่ว่าเรากำลังแกะไม่ใช่ว่าผ่าแล้วถ่ายนะครับเพราะว่า สินค้าเนี่ย มันอาจจะชำรุดอาจจะหายได้แต่สิ่งนี้นะของเรารับประกันได้จาก TikTok Shop ว่า การันตีว่าผมไม่เคยผิดหวังสักสิ่งเลยที่สั่งมานะครับตั้งแต่เครื่องดนตรีฮาร์ปเครื่องดนตรีแบบฮาร์โมนิก้าบ้างอะไรประมาณนี้คาซูอะไรเนี่ยที่เรารีวิวอะไรประมาณนี้ไฟโฟงอะไรที่เราสั่งมาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะ ตามอายุการใช้งานของมันนะครับแล้วราคาถูกของดีซื้อแล้วซื้อเลยว้ากำลังดีไม่หานโยนของเขาแหละครับ เราใช้อยู่ถ้ามันตกน้ำมาก็เท่ากับว่ารีวิวเสียเปล่าๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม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 
หากท่านใดนะครับที่หูดีได้ยินเสียงของเรานะครับก็จะ
ขวัญกู
อ่าก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ อ่าถ้าว่าการรีวิวของเรานะครับแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับที่หูดีได้ยินเสียงเราในขณะรีวิวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่านานๆทีได้มีการรีวิวเพราะว่าท่านก็ไม่รู้เลยว่ามาทำอะไรกันนะครับ ก็ถ้าได้ยินก็ต้องขออภัยในด้านเสียงชั่วคราวนะครับสักแป๊บตอนนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับจากการที่ทำกิจกรรมนี้นะครับจะในป่าซอยโปรงูนะครับ ก็คือจากช่องนายนรัตพลก็แม่งสองดนตรีไทยสำหรับการ รีวิวโทรโข่งนะครับถ้าท่านได้ยินแล้วก็ขอบคุณนะครับ ก็สำหรับการรีวิวก็เป็นการโปรโมทสินค้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นที่ว่าเราจะได้ จะไปกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าเรามาถ่ายนะครับถ้าถ่ายที่หมู่บ้านนะครับ อาจจะทำให้รบกวนเรื่องเสียงของเขานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับการรีวิวก็เป็นครั้งนี้อะไรก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็สำหรับการรีวิวนะครับโทรโข่งนะครับรุ่นนี้ดังนะครับแล้วก็ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะจบคลิปกันเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ช่องนายนรัตพลก็แม่ง TikTok YouTube อะไรก็ดีนะครับ ขอบคุณครับ